เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของเกาะตุ๊กตาผีจากประเทศเม็กซิโกครับ ลาอิสลาดิลาสมูเนเคส ประเทศเม็กซิโก คือเกาะเล็กๆที่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญต้องมาพิสูจน์สักครั้ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในเรื่องความลี้ลับของเม็กซิโกที่ดึงดูดใจให้มาลองของ เกาะตุ๊กตาผีแห่งนี้ตั้งอยู่ที่คลองโซชิมินโก ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกซิตี้ ไม่แปลกใจเลยที่เกาะนี้จะดูหลอนและสยองเต็มไปด้วยพลังงานที่เหมือนจะมีชีวิต ทั้งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย มีเพียงแต่ตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาด ห้อยอยู่ตามต้นไม้ แค่บรรยากาศก็ชวนขนหัวลุกแล้วครับ และเหมือนจะมีคำสาปบางอย่างที่ทำให้ไม่อยากเข้าไปบนเกาะแห่งนี้ครับ ตำนานเกาะตุ๊กตาผีสิง เกาะแห่งนี้มีเรื่องเล่ากันว่าตอนจูเลียส ซานตานา นักพรตฤาษีผู้นี้ละทิ้งทางโลกได้เดินทางมาอาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้มายาวนานถึง 50 ปีครับ และได้เขียนบันทึกตำนานแห่งเกาะแห่งนี้ว่าได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตายครับ โดยเขาพยายามที่จะหาศพเด็กหญิงผู้นั้น กลับขึ้นมาทำพิธี แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงฤดูน้ำแล้ง คลองแห่งนั้นก็แห้งสนิทไม่เหลือน้ำ ตอนจูเลียตจึงกลับไปหาศพของเธออีกครั้ง แต่กลับพบเพียงตุ๊กตาน่ากลัวหนึ่งตัวอยู่ที่ก้นบ่อครับ ดอนจูเลียตจึงนำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้านและนำไปแขวนไว้บนต้นไม้ โดยเขามีความเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้คือเด็กหญิงที่จมน้ำเสียชีวิตนั่นเองครับ เพราะตั้งแต่เขาพบตุ๊กตาตัวนี้เขามักจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ หรือไม่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องครับ ที่ทั้งเรียกเขาจากในห้องน้ำและมีทั้งเสียงร้องเพลงครับ เขากลัวมากจึงเริ่มนำตุ๊กตามาไว้บนเกาะ โดยแขวนมันไว้ตามต้นไม้ทุกต้น และทุกซอกทุกมุมของเกาะ เพราะเชื่อว่ามันคงจะทำให้วิญญาณของหนูน้อยไม่เหงา และสงบลง อีกทั้งชาวบ้านที่มาตกปลารอบบริเวณแห่งนี้ กลับตกได้ตุ๊กตาขึ้นมาแทนครับ และเมื่อในปี 2001 ดอนจูเลียตก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนา ซึ่งวันที่มีคนพบศพ เขานอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำในคลองเดียวกันนั่นเอง ชาวบ้านที่มาหาปลาใกล้ๆ บริเวณเกาะก็มักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เหมือนกับว่ามีผีนับร้อยๆตัวสิงสู่อยู่ในตุ๊กตาบนเกาะแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นมาก็มีคนในพื้นที่เปิดเผยว่าพบตุ๊กตาบนเกาะแห่งนี้หันศีรษะได้ ลืมตาเองได้ ก็เป็นอีกเกาะแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและน่ากลัวมากครับ ปัจจุบันเกาะตุ๊กตาผีจึงได้กลายเป็นอีกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ชอบความเรื่องลี้ลับ ใครที่อยากจะไปลองของที่เกาะแห่งนี้ก็อย่าลืมตั้งสติให้ดีๆนะครับ ถึงความแปลกประหลาดที่จะได้เจอ และเตือนไว้ว่าอย่าเก็บตุ๊กตากลับมาเป็นที่ระลึกเด็ดขาดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะตุ๊กตาผีที่ผมนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม